สวัสดีตอนเช้าอาหารหมาอะไรปุ๊ อย่าเลีย อาหารหมาจรนะจ๊ะ นี่ก็หมาจรเนี่ย อันนี้หมาประจำ หมาประจำอดีตหมาจรอยู่ไหน หมาประจำอดีตหมาจรอยู่นี่ดิหมาประจำ อดีตหมาจร ออกก้า ไปให้ข้าวหมาก่อนนะ มาเร็ว นี่หมาจรครับหมาจร สามทหารเสือผู้แกร่งกล้ารอดจากโรคหัดมาได้ นี่บ้านหมาจรโฮมเลสบ้านหมาจรหน้าบ้านเราโฮมเลส อันนี้ชื่อถั่วดำครับอันนี้ถั่วแดงเป็นแรปโยโยโย่ นี่ลายเสือลายเสือ ข้าวก่อน สถานีต่อไป แม่ลูกอ่อน ลูกหมาดำ เร็วโมตบิดขี้เกียจ มาเร็ว เดี๋ยวมาดูลูกอันนี้ก็ บ้านหมาจร มีลูกหมาอยู่เก้าตัวครับ ไปกินข้าวตัวเองจะตามมาทำไม เก่งนี่ต้องไปให้ในสวน เป็นสวนผลไม้ อันนี้เป็นแม่หมา แม่หมาชื่อดำ ตั้งชื่อหมดทุกตัวชื่อดำหมด อยู่ในสวนนั่นไง ออกมากันอีกแล้วอันนี้แก๊ง หมาจรทั้งหลายอันนี้ชื่อฟูครับตั้งชื่อฟูอันนี้ชื่อแบ็คครับอันนี้ชื่อน้องใหม่ คนนี้ชื่อน้องใหม่อย่าพึ่งเล่นกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเทข้าวแป๊บหนึ่ง หลังจากให้ข้าวทุกคนเสร็จแบ็คกินข้าวเร็ว ไปแล้วไปแล้วมากิน สี่ตัวครับหมาจร อันนี้คือภารกิจทุกวันนะครับผม ภารกิจทุกวันนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดู ลูกหมาจรเพิ่งออกมาเก้าตัวกันต่อครับ ไปกินข้าวตัวเองหมดหรือยังเนี่ยฮะไปสามถั่วไปกินข้าวตัวเองไป ไม่ต้องตาม ลูกหมาจร นอนอยู่ใต้ท้องรถนะ รถของเขา ยางแบนไม่ได้ขี่น่าจะขี่ไม่ได้แล้ว นอนอยู่ใต้นี้นะ ครบหรือเปล่า ขอดูหน่อยครบหรือเปล่า โอ้โห นับยังไงเนี่ย เก้าตัวนะครับ ครบไหมเนี่ย นับยังไงดีเนี่ย นับไม่ออกว่ะ ใครสนใจรับไปเลี้ยงได้นะครับ เดี๋ยวลืมตาแล้วมาถ่าย ให้ดูทีละตัวอีกทีนะ เก้าตัวครับ กลัวรถมาทับเลย ไปแล้วครับผม